หยินหยางเป็นทฤษฎีที่อธิบายว่าการเกิด การพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่งทั้งมวลนั้น เกิดจากบทบาทของพลังตรงข้ามที่มีต่อกันสองสิ่งที่ดำรงอยู่ในโลกธรรมชาติทุกแห่ง มาปูหินสวยรูปหยินหยางกันเลยจ้า ตอนแรกเราก็วางหินเป็นรูปวงกลมแล้วก็แบ่งคนละครึ่งนะคะ จะปลูกกุหลาบหินแทรกลงไปด้วยนะคะ จากนั้นเราก็เทหินสองสีนะคะ สลับข้างกัน เอ่อ นี่ค่ะเราก็ได้ลายหยินหยางนะคะ หยินหยางสีขาวนะคะ อันนี้เราไม่มีสีดำ เราก็เลยเอาสีมืดๆนะคะ เอาสีเขียว เทาเขียวนะคะ ส่วนที่ว่างอยู่เราก็ปูให้เต็มเลยจ้า ข้างนี้ก็จะเอาสีสีมืดๆขับสีขาวขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเอาสีสว่างขึ้นก็จะได้ออกมาแบบนี้จ้า โอเคนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้า